สวัสดีพี่น้องชาวโคตรสำลีทุกท่านครับวันนี้ผมจะมารีวิว Smok RPM ทู Kit นะครับ มีแบตเตอรี่ถึง สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีระบบ fast charge นะครับ แล้วก็รองรับวัตต์สูงสุดถึง แปดสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็เป็นสายชาร์จ Type C ด้วยนะครับ ซึ่งความพิเศษของเขาเนี่ยจะมีอะไรภายในข้างในบ้างนะครับ เราก็ไปรับชมกันเลยครับ ครับเพื่อนๆเราก็มาดูตัวกล่องของเขากันก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Smok นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูลมที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอร์ตมาให้ถึงสองพอร์ตนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นระบบรองรับการชาร์จแบบรวดเร็วหรือว่าการชาร์จแบบ fast charge นะครับ แล้วก็ปรับวัตต์ได้ถึง แปดสิบ วัตต์นะครับ ตรงนี้เป็นสายชาร์จ Type C นะครับ รองรับแบบ Type C อ่า แล้วก็ตัวแท้งของเขาเนี่ยสามารถบรรจุน้ำยาได้ถึง เจ็ด มิลลิลิตร เลยนะครับ แล้วก็ตัวคอยของเขานะเป็น two mass coil หรือว่าเป็นคอยแบบตะข่ายนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ได้เขียน RPM ทู Kit นะครับ แล้วก็แบบขนาดแบตเตอรี่ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ สีที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสีดำเงาหรือว่า Bright Black นั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูข้างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เช็คว่ากล่องเราเนี่ยเป็นกล่องของแท้หรือเปล่านะ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยเจอก๊อปเท่าไหร่นะครับ มาข้างหลังก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวพอร์ตนะครับที่มีขนาด สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ แบตเตอรี่นะครับ หนึ่งอัน แล้วก็มีคอยมาให้นะ เป็นคอย ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ โอห์มนะครับ แล้วก็มีคอยมาให้อันนึงก็เป็น ศูนย์จุดสี่ โอห์มนะครับ แล้วก็มีตัวแท้งแถมมาให้แต่ละคอยที่เขาใส่มานะ เขียนแยกออกมานะครับ แล้วก็มีสายชาร์จ Type C นะครับ แล้วก็มีตัวเมนูนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ อ่า กล่องเขาก็ถอดออกมาแบบสไลด์แบบนี้นะครับ อ่า อย่างแรกเลยเราก็มาเช็คของก่อนนะครับ มี เมนูนะครับ มีสายชาร์จ Type C แถมมาให้นะครับ แล้วก็มีตัว พอร์ต หนึ่งอันนะครับนี่ แล้วก็มี ตัวแท้งนะครับ ตัวคอยก็จะอยู่ในแท้งเองเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่ผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ อ่า มาลองเช็คของกันดูก่อนนะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับ อ่า เรามาดูตัวคอยชึบ แกะไปแล้ว อ่า ตรงนี้ผมก็จะแกะเลยนะครับ อ่า ที่เขาแถมมาให้เพราะว่าเหมือนอารมณ์เหมือนป้องกันการช็อตนะครับ ติดมา อ่า อย่างแรกเลยเราก็มาดูตัวคอยนะครับ นี่ตัวนี้เป็น RPM สอง นะครับ คอย mass นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก โอห์มนะครับ เขาก็แนะนำว่าปรับไฟตั้งแต่ ยี่สิบห้า วัตต์ถึง หกสิบ วัตต์นะครับ base นะครับ สี่สิบ วัตต์นะครับ เป็นวัตต์ที่ถือว่าตัวนี้ทำกลิ่นหรือว่ารสชาติหรือว่าควันอะไรออกมาได้ดีนะ เขาก็แนะนำมาละเอียดอยู่นะครับ เราถ้าใครซื้อคอยพวกนี้มาใช้ก็ลองดูหรือว่าอะไรก่อนก็ได้นะว่ายังไงถ้ายังไม่มีความรู้หรือว่าข้อมูลอะไรต่างๆนะในค่าโอห์มที่เขาบอกนะครับ อ่า เรามาดูตัวนี้บ้างนะครับ เป็น ศูนย์จุดสี่ โอห์มนะครับ base ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ แต่ตัวนี้เขาไม่ได้มีเขียนว่าปรับไฟได้เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ เพื่อนๆก็ลองเล่นดูนะครับ แต่เขาแนะนำมา ยี่สิบห้า วัตต์นะ ก็ลองจำไว้นะครับ ตัว ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก เขาแนะนำที่ สี่สิบ วัตต์ ตัว ศูนย์จุดสี่ แนะนำที่ ยี่สิบห้า วัตต์นั่นเอง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่คอยกลับเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเรา ค่อย test อีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ตัวเครื่องก็สีดำเงาก็จะประมาณนี้ ข้างหลังก็เป็นลายเหมือนขาวสีขาวผสมสีดำปนกันไปนะครับ นี้ก็จะเขียน อาร์ พี เอ็ม สอง สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ ขนาดแบตเตอรี่นะครับ นะ ตรงนี้เป็นสายชาร์จ Type C นะครับ นะ ตรงนี้เป็นรูลมนะครับ รูลมสองฝั่งนะครับ ข้างล่าง ข้างล่างไม่มีอะไรนะครับ ข้างล่างเป็นเหมือนรูระบายความร้อนนะครับ มีจุดอยู่สองจุดนะครับ ประมาณนี้ นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เปิดเครื่องมาก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็มาดูคู่พร้อมคู่มือเลยนะครับว่า ใช้งานหรือว่าอะไรยังไงนะครับ อ่า อย่างแรกเลยนะครับ เขาก็บอกขนาดนะครับ กว้างคูณยาวคูณสูง ยี่สิบแปดจุดห้า คูณ สามสิบเอ็ด คูณ หนึ่งร้อยแปดจุดห้า นะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสอง กรัมนะ แบตเตอรี่ขนาด สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ output ที่จ่ายไฟนะ หนึ่ง วัตต์ถึง แปดสิบ วัตต์นะครับ standby mode นะครับ ที่ หนึ่งร้อย ไมโครแอมป์นะครับ input นะครับ อารมณ์เหมือนไฟเข้าที่ สามจุดสาม ถึง สี่จุดสอง นะครับ บวกลบ ศูนย์จุดสอง โวลต์นะครับ ค่าผิดพลาดของเขานั่นเองนะครับ อาจจะไม่ตรงตามประมาณนี้นะครับ output นะครับ ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดศูนย์ โวลต์นะครับ อารมณ์เหมือนจ่ายไฟออกไปนะครับ แรงดันของไฟเองนะครับ อ่า อย่างแรกเลยก็รองรับค่าโอห์มที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ขนาดชาร์จไฟนะครับ รองรับที่ ห้า โวลต์นะครับ บวกลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดสอง โวลต์ ประมาณนี้นะครับ Current นะครับ เวลาชาร์จกระแสที่รับเต็มที่ได้ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับ Overcharge Voltage นะครับ ก็อารมณ์เหมือนไฟสูงสุด อ่า คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ตรงนี้ผมก็ช่างมันเพราะมันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่า delay ที่กดเวลาจ่ายไฟเนี่ย ต่ำสุดที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ sec นะครับ หรือว่าวินาทีก็คือว่าน้อยมาก เหมือนอารมณ์เหมือนยิงกดปึ้งยิงมาเลยอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็มาดูการปรับเล่นกันก่อนเลยนะครับ การปรับเล่นการปรับไฟของเขานะครับ อย่างแรกเลยเขาบอกว่าการเปิดเครื่องนะครับ กด ห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปิดปิดเครื่อง อ่า ประมาณนี้ basic เลยส่วนมากของ Smok ก็จะ ห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อ่า แล้วก็อันที่สองนะครับ คือการจ่ายไฟนะครับก็กดยิงไฟ แล้วก็กด สาม ครั้งนะครับ เพื่อล็อกนะครับ ล็อกปุ่มนะครับ อ่า ล็อกปุ่มไม่ให้กดอะไรเลยเนี่ย สาม ครั้งนะครับ กดคืนเหมือนเดิม นะเป็นการปลดล็อกปุ่มต่างๆนะครับ สามารถกดได้ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ เกี่ยวกับข้างหน้าจอนะครับ ก็คืออันแรกเลยนะครับ เป็นการกดขึ้นหรือว่ากดลงนะครับ เป็นการปรับวัตต์นะครับ อ่า อย่างแรกนะครับก็คือเหมือนอันนี้เป็นเหมือนกดบวกกับลบนะครับ เป็นการปรับวัตต์นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ปรับวัตต์ได้เร็วมากนะครับ อืม ปรับถึง แปดสิบ ปุ๊บ มันก็จะวนมาที่เดิม ถ้าเรากดค้างไว้มันก็จะตันก่อน แต่ถ้าเราจะกลับมาที่หนึ่งวัตต์เราก็กดไปได้นะครับ เราไม่ต้องกดย้อนกลับมาก็ได้นะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ กดบวกไฟและลดไฟพร้อมกันนะ กด up หรือ down นะครับ เหมือนบวกไฟลบไฟนะครับ เป็นการล็อกค่าวัตต์นะครับ กดทีเดียวเลยนะครับนะผมกดนานไปหน่อยเนี่ยเห็นไหมมันจะล็อกไม่ได้นะครับ อ่าแล้วก็มากดปุ๊บทีเดียวโอ้ไวมากนะครับลองกดใหม่ทีปุ๊บอ่าประมาณนี้นะครับใครที่จะล็อกค่าวัตต์เหมือนอารมณ์เหมือนเราใส่กระเป๋าแล้วกลัวโดนอะไรประมาณนี้มันก็จะกดได้นะครับกดกันไว้กันไว้ก่อนนะครับแล้วก็กดปุ่มยิงไฟนะครับกับลดไฟนะครับพร้อมกันนะครับเป็นการเคลียร์พับเหมือนว่าจำนวนการสูบของเรานะครับนี่ข้างล่างนี้นะครับแต่ผมไม่ยังไม่เคยลองใช้เหมือนกันเครื่องนี้นะครับนี่ เขาถามว่าจะเคลียร์หรือไม่นะครับกดถ้ากดไม่ก็เป็นการค้างค่าจำนวนการสูบของเราไว้ที่เดิมนะครับกดเย็ดก็จะเหลือศูนย์นะครับกดค้างไว้นิดนึงนะครับประมาณนี้โอเคครับแล้วก็กดยิงไฟกับเพิ่มไฟเหมือนเป็นการเช็คอะไรเช็ค ก็กดไม่ได้นะครับนี่ผมก็งงเหมือนกันว่ามันคืออะไรผมลองเล่นดูแล้วผมก็ถ้าเพื่อนๆรู้ก็ลองอธิบายมาแล้วกันผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเนี่ยเขาบอกว่ากดยิงไฟและ เพิ่มไฟพร้อมกันเหมือนเป็นการเช็คเหมือนเลขของการสูบอะไรประมาณนี้แล้วก็อันที่สี่เขาบอกว่าปิดเครื่องนะมันก็จะ delay สองวินาทีนะนี่ผมก็ลองกดให้ดูละ อ่าคร่าวๆข้อมูลของเขาก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่าเรามาดูข้างบนกันหน่อยนะข้างบนก็จะเป็นเหมือนเวลาเราเสียบ เสียบพวกแทงใบแม่เหล็กเป็นยังไงบ้างโหรุนแรงเหมือนเดิมนะครับของ Smok แม่เหล็กดูดแรงเหมือนเดิมนะครับมา ประมาณนี้ในส่วนข้างบนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเตรียม ใส่คอยลอง test ดูแล้วนะ ตัวนี้ผมก็จะ test ตัวคอยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก ก่อนเลยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก เวลาใส่เข้าไป ตรงนี้มันก็จะมีเขี้ยวที่เป็นเหลี่ยมๆอยู่นะ ถ้าเราใส่อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับต้องดูเหลี่ยมๆดีๆนะครับ เนี่ยเหลี่ยมๆดีๆตรงนี้ก็จะเป็นที่เติมน้ำยา นะครับเป็นสีแดง ดึงออกมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเติมน้ำยาเพื่อนดูเลยนะครับเจ้าตัวคอย ศูนย์จุดหนึ่งหก เนี่ยผมก็จะ test กับน้ำยา freebase นะผมจะใช้ไอเกรฟนะครับใช้เพราะว่าผมชินกับน้ำยาตัวนี้นะครับผมจะได้รู้ feel ของมันนะครับใช้ freebase ได้นะครับประมาณนี้เวลาเพื่อนๆเติมก็รอประมาณสิบนาทีนะครับกำลังดีรอนานกว่านี้ก็ได้เพื่อความชัวร์นะแต่สิบนาทีผมว่าก็โอเคแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับเวลาเติมผมก็เติมไปเท่านี้ก่อนไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะมันก็พอเห็นอยู่นะ โอเค นะครับแล้วก็มาใส่กันเลยปั๊บ นี่ ดูหน้าจอนะครับ อ่าค่าโอห์มก็ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ปรับวัตต์ไปที่ที่เขาแนะนำเลยสี่สิบห้าวัตต์นะครับ สี่สิบห้าวัตต์ โอเค แล้วก็มาดูส่วนหน้าจอนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบอกแบตเตอรี่ตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับถือว่าบอกมาได้ละเอียดมากนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนวัตต์ตัวล็อก ค่าโวลต์นะครับเวลากดยิงไฟเนี่ยมันจะขึ้นแต่ตอนนี้ผมรอไอ้น้ำยามันเข้าไปดีๆก่อนเดี๋ยวค่อยลองนะครับ ค่าโอห์ม ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับมันก็จะมีค่าผิดพลาดของมันอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ เวลาที่กดเมื่อกี้ผมผมลองกดไปทีนึงนิดนึงเมื่อกี้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ถือว่าน้อยมากนะครับไอ้ค่าพับเนี่ยมันก็จะขึ้นนะเวลาเราสูบจริงๆนะครับไม่ใช่แบบกดแล้วมันขึ้นนะมันก็จะมี พวก เซนเซอร์หรือว่าจำนวนวินาทีอะไรของมันเองนั่นแหละครับมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ test สองคอยเลยครับแต่ตัวนี้ ผมก็จะเติมเป็นน้ำยาซอลนิกนะครับ เพราะเพราะว่าเป็นค่าโอห์มที่ถือว่าโอเคอยู่ ศูนย์จุดสี่ โอห์มนะครับ นะ อ่าผมก็จะเติมน้ำยาเป็นน้ำยาซอลนิกนะครับ ตัวคอย ศูนย์จุดสี่ นะครับ ที่เขาแนะนำวัตต์ก็คือ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ผมก็จะใช้น้ำยา ซอลนิกของดูนะครับโคลาเลมอนนั่นเองนะครับ เราก็มาเติมเลย อ่า ก็ประมาณนี้นะครับโอเคเรียบร้อยแล้วอ่าเรามาดูเวลาใส่ตัวแท้งกันรอบๆอีกทีนะครับอ่าดูสวยงามนะครับแต่ก็แอบอ้วนๆอยู่นิดนึงนะครับ อืมก็ถือว่าถ้าใครชอบทรงนี้ก็ถือว่าจัดได้เหมือนกันนะครับเจ้าตัว Smok เนี่ยผมรู้สึกว่าจะมีสีทั้งหมดหกสีด้วยกันนะครับถ้าใครไม่ชอบสีนี้ก็ลองดูสีอื่นก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ไป test กันเลยครับว่า feel ของการสูบเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็มาลอง test ตัวคอยของเขาแล้วก็ feel การสูบของเขากันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะตัวคอยอันนี้ผมก็จะเป็นคอย ศูนย์จุดหนึ่งหก นะปรับไฟที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับตามที่เขาแนะนำไว้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาลองกันเลยนะครับ <coughs> ตัวคอย ศูนย์จุดหก ของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่า ดึงกลิ่นดึงควันออกมาได้ smooth มากนะครับไม่แบบว่าไม่มีแบบว่า ใครเคยลองสูบที่แบบว่าถ้ามันไม่ดีอ่ะมันจะเป็นแบบเหมือนว่าเป็นจุด จุดไอน้ำของมันอ่ะเออออกมาเป็นเม็ดๆอ่ะแต่นี้คือว่าถือว่า clean น้ำยาออกมาได้ดีมากเลยนะครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าใช้ไปสักพักมันจะเป็นยังไงนะเพราะผมไม่มีคอยสำรอง นะครับผมเลย test ระยะยาวให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะครับเพราะปกติผมจะชอบ ใช้ก่อนนะครับสักอาทิตย์หนึ่งนะครับดูว่าคอยมันจะเป็นยังไงมีการซึมของน้ำยาอะไรหรือเปล่านะครับถ้า คนไหนเจอซึมน้ำยาก็ลองคอมเมนต์ข้างล่างบอกเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่ามีการซึมของน้ำยาออกมาหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะผมก็ไม่รู้ข้อดีข้อเสียของมันเยอะเท่าไหร่นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามา test กันต่อนะครับ ผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับว่าตัวคอย ศูนย์จุดหนึ่งหก ของเขาเนี่ยดึงกลิ่นนะครับดึงความหวานของน้ำยานะครับดึงความเย็นนะครับออกมาได้ชัดเจนมากนะเพราะว่า ผมค่อนข้างชินกับน้ำยาตัวนี้ผมก็ถือว่าเขาทำออกมาได้ดีเลยนะครับคอย ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับสำหรับใช้กับ freebase ถือว่าโอเคเลยไม่ได้แย่เลยนะครับ เรามาลองคอย ศูนย์จุดสี่ กันบ้างนะว่าจะเป็นยังไงนะตัวนี้ผมใส่น้ำยาซอลนิกไว้นะครับ โอเคปรับไฟที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะตามที่เขาแนะนำนะครับนี่ครับ ยี่สิบห้า วัตต์นะเรามาลอง test กันเลยนะครับเป็นน้ำยาซอนิกนะครับรูทโคลาเลมอนนะครับ ผมสรุปให้ฟังได้เลยนะครับว่า คอยของเขาที่ทำมาเนี่ยค่อนข้างจะคีนตัวควันได้ดีมากๆเลยนะครับ แบบไม่มีเม็ดกระจุยกระจายเลยนะครับเป็นละอองควันละอองไอน้ำดีๆนี่เองนะครับ เลือกการรีดกลิ่นรีดนิโคตินนะครับสองคอยนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ความฉ่ำผมให้ทั้งสองคอยเลย สองคอยของเขาเนี่ย มีความฉ่ำในตัวนะครับถือว่าถ้าใครสายฉ่ำๆหวานๆเนี่ย ผมก็เชียร์เหมือนกันนะถือว่าทำมาได้โอเคเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าผ่านเลยนะครับตัวนี้ถือว่าทำมาออกมาได้ดีถือว่าโอเคเลยนะครับ ส่วนรูลมก็ไม่ได้ กว้างหรือว่าอะไรจนเกินไปนะข้อเสียมันก็มีนะไม่สามารถปรับรูลมได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่รับชมรับฟังนะครับถ้ามี ข้อผิดพลาดหรือว่าลืมอะไรไปนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็จะ ว่างก็จะไปตอบนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะถามเร่งด่วนนะครับหรือว่าติดต่อสอบถามอะไรนะผมก็แปะไลน์กลุ่มนะครับไว้ข้างล่างแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ